สวัสดีค่ะคุณครูและเรียนที่อยู่ทั้งต้นทางและปลายทางนะคะสำหรับชั่วโมงนี้พบกับวิชา วิทยาศาสตร์นะคะพบกันในชั่วโมงแรกเลยใช่ไหมคะเป็นไงคะสภาพอากาศวันนี้ก็ยังทำไมอยู่ หนาวนะแล้วก็ฟังจากข่าวพยากรณ์อากาศจะทำไมอีกคะ อุณหภูมิก็จะลดลงอีกก็จะหนาวเย็นอีกใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นนักเรียนก็ต้องสร้างความอบอุ่นให้กับร่างกายโดยการทำไมคะ ใส่เสื้อกันหนาวใส่เสื้อหนาวหรือว่าใส่เสื้อกันหนาว ใส่เสื้อกันหนาวนะเสื้อแขนยาวอย่าใส่เสื้อหนาวนะคะใส่เสื้อหนาวยิ่งทำไมคะเดี๋ยวยิ่งหนาวไปกันใหญ่นะอ่ะทีนี้เนี่ยในครั้งที่แล้วเราเรียนเรื่องเกี่ยวกับอะไรคะ ดวงดาวไปใช่หรือไม่ใช่ใช่ไหมคะดวงดาวดวงดาวมีการขึ้นตกไหมคะสรุปว่า มีการขึ้นตกเราจะเห็นดวงดาวนะคะ มีการเคลื่อนที่นะคะไปเรื่อยๆจาก 20 นาฬิกา 21 22 23 นาฬิกาไปเรื่อยๆเนี่ยนะคะจากทิศใดไปยังทิศใดคะ ทิศตะวันออกไปยังทิศตะวันตกนะคะจะเห็นดวงดาวเคลื่อนที่ไปเรื่อยๆนะคะในแต่ละ ชั่วโมงเวลานะคะ ทีนี้เนี่ยที่สาเหตุที่ดวงดาวเนี่ยทำให้ดวงดาวเราเห็นดวงดาวเนี่ยเคลื่อนที่ทิศตะวันออกไปยังทิศตะวันตกเพราะอะไรคะที่สำคัญ การหมุนของใคร การหมุนของโลกของเรานั่นเองนะคะการหมุนของโลกของเราโลกของเรานี่หมุนจากทิศไหนไปทิศไหนแล้วนะคะ นะ ทิศตะวันออกหรือทิศตะวันตก ทิศตะวันตกไปยังทิศตะวันออกนะคะจำง่ายๆนะคะอ้าวทีนี้เรามารู้จักกลุ่มดาวบนท้องฟ้ากันนะคะไปดูพร้อมๆกันเลยเคยแหงนมองบนท้องฟ้าครูว่านักเรียนทุกคนคงจะเคยแหงนมองถูกไหมและเห็นดาวไหมคะ เห็นนะคะเห็นดวงดาวไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ มารู้จักกลุ่มดาวบนท้องฟ้ากลุ่มดาวบนท้องฟ้าเนี่ยมีดาวอะไรบ้างทราบไหมเอาที่นักเรียนเคยรู้จักประสบการณ์เดิมของนักเรียนที่เรียนมา ดาวลูกไก่โอ้นี่มีตำนานด้วยใช่ไหมใช่ไหมคะมีตำนานด้วยไหมมีคุณครูพัชรินเอาตำนานมาให้ดูแล้วใช่ไหมคะ มีดวงดาวอะไรอีก อ๋อดาวจระเข้นะคะ ดาวอะไรนะดาวสิงโต ดาวอะไรคะ ดาวนายพราน ฮะ ดาวอะไรนะคะ ดาวแมงป่องอ่ะ หน้าที่นักเรียนบอกมาเนี่ยส่วนใหญ่นักเรียนบอกมาเนี่ยพอจะทราบไหมเป็นดาวฤกษ์หรือดาวเคราะห์คะที่นักเรียนบอกมา ที่เรียนบอกคุณครูมาว่าดาวนายพรานดาวจระเข้ดาวลูกไก่อะไรพวกนี้เป็นดาวฤกษ์หรือดาวเคราะห์คะ ดาวฤกษ์เอ๊ะดาวฤกษ์เนี่ยมีแสงสว่างในตัวเองไหม ไม่มีหรอ มีดาวฤกษ์มีแสงสว่างในตัวเองนะคะแสงสว่างจะริบระยับแต่ที่เราเห็นว่าบางดวงเนี่ยเห็นเป็นแสงสว่างนิ่งๆอ่ะใช่ไหมเพราะว่ามันอยู่ไกลจากดวงอาทิตย์มากหรือไกลจากโลกมากนะคะทำให้อะไรเราเห็นเป็นนิ่งๆนั่นเอง ถามว่าดาวเคราะห์มีไหมบนท้องฟ้า ที่มองเห็นด้วยตาเปล่ามีไหมคะ มีพอจะจำได้ไหมว่าดาวอะไร คุณครูว่าป.4 ได้เรียนเคยเรียนมาแล้วนะ เคยเรียนไหมยังดาวอะไรคะที่มองเห็นด้วยตาเปล่า แต่ไม่รู้ว่าเราจะทราบหรือเปล่ามองบนท้องฟ้าว่าดาวนั้นดาวอะไร เห็นด้วยตาเปล่าดาวอะไรพอจะบอกได้ไหมดาวอะไรบ้างคะ ดาวพุธ มี5ดวงบอกเลยว่ามี5ดวง มีดาวพุธดาวศุกร์ ดาวอังคาร ดาวจันทร์มีด้วยเหรอ ดาวจันทร์มีไหมดาวเสาร์แล้วก็ดาวพฤหัสนะคะดาวพฤหัสนะคะ ดาวศุกร์จะเห็นตอนช่วงไหนดาวศุกร์ จะเห็นในช่วงหัวค่ำแล้วก็ตรงตอนรุ่งเช้ารู้เลยตอนหัวค่ำจะมีแสงสว่างจ้าเลยนะคะดาวศุกร์ ตอนเย็นหัวค่ำเราจะเรียกว่าดาวอะไร ดาวประจำเมืองแต่พอเห็นในช่วงเช้าเขาจะเรียกว่าดาวประกายพฤกษ์นะคะนั่นก็คือดาวศุกร์เราจะเห็นแสงสว่างจ้าเลยอ่ะนั่นคือกลุ่มดาวบนท้องฟ้ามีทั้งดาวเคราะห์แล้วก็ดาวฤกษ์แต่ที่เราดูแผนที่ดาวกันนักเรียนได้ดูแผนที่ดาวไหม ดูในแผนที่ดาวในชั่วโมงที่แล้วมีดาวเคราะห์หรือไม่มีดาวเคราะห์ไหมคะในแผนที่ดาว มีไหม มีเหรอ มีพุธศุกร์โลกอังคารอยู่ในนั้น <laughs> นะคะไม่มีนะคะจะเป็นดาวฤกษ์ทั้งหมดเลยจะไม่มีดาวเคราะห์อยู่ในนั้นนะคะเพราะดาวเคราะห์ไม่ใช่ดาวประจำที่นะคะ อ่ะ ทีนี้เรารู้จักกลุ่มดาวบนท้องฟ้าเมื่อสักครู่บอกแล้วว่าดาวบนท้องฟ้ามีทั้งดาวเคราะห์แล้วก็ดาวฤกษ์นะคะลองทบทวนกันสักนิดหนึ่งนะ มุมเงยคือมุมที่อยู่สูงขึ้นมาจากขอบฟ้ามีค่าตั้งแต่เท่าไหร่ถึงเท่าไหร่คะ ทบทวน กี่องศา15เหรอ อยู่สูงจากขอบฟ้านะคะคือมุมที่อยู่สูงขึ้นมาจากขอบฟ้ามีค่าตั้งแต่ น้อยไป30อ่ะ มีค่าตั้งแต่0ถึง90องศานะคะจุดสูงสุดของท้องฟ้าจุดสูงสุดนะของท้องฟ้ามีมุมเงยเท่าไหร่คะ กี่องศา จุดสูงสุดเลยกี่องศาคะ90องศาเราจะเรียกว่าจุด อะไร จุด เก่งมากใครตอบเมื่อกี้จุดเหนือศีรษะเยี่ยมมากตบมือให้กับอิสริยาค่ะเสียงดังฟังชัดมาก่อนอาจจะมีบางคนที่ตอบในใจเนาะแต่ถ้าตอบในใจนะคุณครูทราบไหมคะได้ยินไหมไม่ได้ยินมันตอบมานะคะคุณครูจะได้ทราบนะ ทีนี้ในการที่เราจะหาตำแหน่งของดวงดาวเนี่ยเราต้องรู้อะไรบ้าง รู้ ทิศรู้ไหม ถ้าเขาไปหาดวงดาวตำแหน่งเนี้ยจะต้องรู้ทิศทิศตะวันออกทิศตะวันตกอะไรเงี้ยใช่ไหมคะทีนี้การหาทิศง่ายๆเขาให้หาด้วยอะไร เข็มทิศรู้จักเข็มทิศไหม รู้จักเข็มทิศนะคะเข็มทิศ ให้เรียนวิธีการใช้ไงไปดูพร้อมกันค่ะเข็มทิศ เข็มทิศช่วยได้ยังไงบ้างคะนักเรียน หาอะไร หาทิศได้ถ้าเรารู้ว่าเฮ้ยบ้านเราเนี่ยอยู่เราหลงป่าสมมติว่าหลงป่าใช่ไหมแล้วเราก็พกเข็มทิศไปด้วยการที่เราจะเข้าป่าเราต้องมีอุปกรณ์พร้อมเลยใช่ไหมคะยังมีเข็มทิศไปด้วยเรารู้แล้วต้องรู้ก่อนว่าเฮ้ยบ้านของตัวเองเนี่ยอยู่ทางทิศไหนใช่หรือไม่ใช่ถึงจะกลับได้ถ้าทางทิศไหนปุ๊บเราเอาอันนี้มานะคะแล้วก็ทำยังไงเราจะรู้ยังไงดูยังไง วางตามแนวราบนะคะวางบนพื้นนะคะตามแนวราบแล้วก็วาง ตลับเข็มทิศลงไป นักเรียนเห็นไหมมีหัวลูกศรถูกไหมคะเห็นไหมเห็นหัวลูกศรนักเรียนก็จะต้อง หมุนตลับจนให้หัวลูกศรเนี่ยหันไปทางทิศเหนือนะคะทางทิศเหนือ นี่ต้องหมุนไปตรงอักษรตัวอะไรคะเนี่ย ตัว N ใช่ไหมคะ north ทางทิศเหนือ ทางทิศเหนือยังทับตัวอักษรยัง ทับไปยังคะทับแล้วตรงนี้นักเรียนจะได้รู้ว่าอ๋อทิศเหนืออยู่ตรงนี้พอทิศเหนืออยู่ตรงนี้ปุ๊บนักเรียนก็ต้องหันหน้าไปทางทิศไหนอะคะ ทิศเหนือใช่หรือไม่ใช่ทิศเหนือและตรงข้ามกับทิศเหนือด้านหลังของเราก็คือทิศ ใต้แล้วด้านไหนทิศตะวันออกอะคะสังเกตยังไง ทางขวา มือของเราถ้าเกิดเราจะเดินทางกลางคืนโห จะต้องรอให้ตะวันเช้าเรารู้อยู่แล้วแหละถ้าตะวันขึ้นทางไหนเนี่ยตอนเช้าแสดงว่าทิศนั้นเป็นทิศตะวันออกใช่ไหมแต่ว่าทีนี้เรารอไม่ได้แล้วเราต้องเดินกลางคืนแน่เดี๋ยวเสือจับกินอย่างเงี้ย นะคะเราก็ต้องทำไมก็ต้องกางแขนถูกไหมถ้าทางขวามือเป็นทิศตะวันอะไรนะคะออกทางซ้ายมือก็เป็นทิศตะวันตกเงี้ยนะคะตรงนี้เราต้องรู้ทิศนั่นคือหาทิศง่ายๆโดยการใช้เข็มทิศนะคะการที่เราจะรู้ทิศแล้วก็รู้ว่า ดวงดาวอยู่ทางทิศไหนนะอีกอย่างหนึ่งก็ต้องรู้ค่าของมุมเงย มุมเงยจะรู้ได้ยังไง กี่องศาองศาองศาใช้มือเราได้ไหม ใช้ได้ไหมเดี๋ยวมาดูพร้อมๆกันค่ะ เขาบอกว่าสามารถใช้มือในการหาค่ามุมเงยได้ นิ้วก้อย ชูนิ้วก้อยมาสิ ขอนิ้วก้อยหน่อยนะคะนิ้วก้อยนี้1องศา นิ้วก้อยนี้1องศา นะคะ3นิ้ว กี่องศา5องศานะคะ5องศา1นิ้วใหม่1นิ้วกี่องศา3นิ้ว กำนิ้วทั้งหมดล่ะ10องศา แล้วแบบนี้ล่ะคะ15องศานะคะ15องศา นะ เดี๋ยวเด้งนิ้วโป้งมานะเอานิ้วโป้งเก็บไว้นะคะ15องศาแล้วถ้าเกิดว่าชูนิ้วหมดทั้ง5นิ้ว5นิ้วกี่องศารู้ป่ะ22องศานะคะพอจำได้ไหม1องศา10องศา กำมือ15องศา3องศา3เอา3 3ไม่มีเท่าไหร่5องศา5องศา10 1เอาชูนิ้วไหนนิ้วไหนนิ้วชี้หรือนิ้วก้อย15 10 5คนชู5นิ้วเลยบอก5 1 10 3มีไหมไม่มี22นะคะอ้าวนี่รู้แล้วเก่งมากนะคะรู้แล้วว่าเฮ้ย เราสามารถใช้มือได้ทีนี้มีวิธีการยังไงอะคะมีวิธีการยังไงอ้าวขอหนึ่งคนออกมาค่ะ หนึ่งคน ใครเอ่ย จิรัชยานะคะ นะค่ะ เดี๋ยวจะบอกว่าหนูจะมาหาค่ามุมเงยโดยใช้นิ้วค่ะใช่หรือไม่ใช่คะใช่ไหมอย่าบอกไม่ใช่นะใช่นะคะอ้าวหันนะคะ1องศา1องศายังไงคะ1องศา เวลาเราหาค่ามุมเงยโดยใช้มือนะคะก็ต้องยื่นแขนออกไปนะและให้นิ้วอยู่ในลักษณะอย่างนี้นะคะ แล้วก็ให้อยู่ในระดับสายตา หลับสายตาไหมหลับตาข้างหนึ่ง หลับตาข้างหนึ่งนะคะก็จะอยู่ในระดับสายตานะคะระหว่าง1องศาตรงนี้เราก็จะรู้ว่าเฮ้ยกลุ่มดาวอะไรที่อยู่ในช่วงมุมเงย1องศาแต่เราต้องรู้ทิศด้วยนะคะ1องศา นะ10องศายังไงคะ10องศา ระดับสายตาไหมคะเนี่ยระดับสายตาไม่ต้องอยู่เล็งระดับสายตาอย่างนี้นะ ไหมคะ